ถัดมาครับแบบที่สามนะครับก็คือแบบอะไรครับแบบสะสมทรัพย์นะครับหรือบางทีเราก็เรียกว่าแบบออมทรงออมทรัพย์นะฮะหลายๆลูกค้าเองก็อยากเจอแบบนี้แหละอยากทำแบบนี้แหละให้อยากอยากได้แบบนี้คือหลายๆคนเองเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยอยากอยากได้แบบสะสมทรัพย์แบบออมทรัพย์สั้นๆนะครับ ข้อดีของแบบนี้คือว่าไม่ว่าจะเสียชีวิตนะครับหรือจากไประหว่างสัญญาเนี่ยนะครับ ระหว่างสัญญานะ ระหว่างสัญญาถ้าเสียชีวิตนะครับเขาก็จะจ่ายทุนประกันให้หรือ ถ้ามีชีวิตจนอยู่ครบสัญญาเขาก็จะจ่ายทุนประกันให้นะครับ หรือเป็นทุนประกันนี้คือเป็นไปตามนะครับบางทีครบสัญญาจะได้มากกว่าทุนประกันซะด้วยซ้ำเนาะนะครับก็เป็นไปตามเงื่อนไขของกรมธรรม์นะครับแบบนี้คืออะไรครับหลักๆเลยนะครับอัตราการคิดนี่คือว่าแบบนี้เราจะเน้นวางแผนว่า ฉันต้องอยู่ได้ใช้เงินนะครับจะเหมาะตรงนี้นะคิดว่าจะอยู่ได้ใช้เงินนะครับ เพราะมันเน้นความคุ้มครองของเรื่องการออมแล้วก็การคุ้มครองชีวิตไปในเวลาเดียวกันเพราะมันก็จะแยกเป็นสอง part คือว่าเฮ้ยเมื่อคุณจะเน้นออมคือมีครบสัญญาเกิดขึ้นแล้วครบสัญญาคุณนี่มีคุณครบสัญญาคุณนี่คือแบบเฮ้ยไม่กี่ปีเองซึ่งต่างจากเก้าสิบเก้าปีนะครับเก้าสิบเก้าตลอดชีพเนี่ยจะไปครบสัญญาตอนเก้าสิบ เก้าสิบเก้าหรือแปดสิบ แปดสิบแปดอะไรเงี้ยมันนานกว่าจะครบเพราะเขาก็สามารถเอาเงินตัวนี้ไปหมุนเป็นอย่างอื่นได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็น ในส่วนของ ตัวนี้นะฮะสะสมทรัพย์ตัวนี้ เออเออใช่สะสมทรัพย์นะครับเขานำสองอย่างแล้วระยะเวลาในการที่บริษัทจะเอาเงินไปลงทุนสร้างผลกำไรเนี่ย ค่อนข้างสั้นนะครับไม่ยาวเพราะฉะนั้นผลตอบแทนนี้ก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับไม่ได้ก็ก็พอได้นะบางตัวก็โอเคนะครับ อ่ะแต่ว่าเบี้ยก็จะสูงไปด้วยเมื่อเทียบกับความคุ้มครองที่คุณควรจะได้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตัวนี้สำหรับใครที่ไม่ได้เน้นความคุ้มครองชีวิตสูง นะครับมีบัตเจ็ตเยอะอันนี้ก็แนะนำนะฮะ นี่ซึ่งตัวจริงแล้วบางคนบอกเฮ้ยทำไมวันนี้ เวลาที่เราเวนคืนเอาเอาเงินเราจ่ายไปเท่านี้ทำไมไม่ได้คืนค่อนข้างน้อยนะครับเราในระยะเวลาเวนคืนทำไมช่วงนี้เรายังจ่ายเบี้ยไม่หมดมันมันมันทำไมมันมีเบี้ยเออเงินเงินคืนนะครับหรือไม่ใช่เงินคืนที่เขาเรียกว่ามูลค่าคืนเนี่ยมันน้อยนะครับเพราะว่ามูลค่าคืนเนี่ยมันจะหักโดยค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้แหละเบี้ยที่ส่วนหนึ่งที่เขาไปใช้ช่วงที่คุณยังไม่เกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ยนะครับมันจะเป็นมันจะซื้อถือว่าซื้อเบี้ยชั่วระยะเวลาไปด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการออมนะครับก็เป็นลงทุนเป็นอะไรก็คือนั่นแหละคือมันรูปแบบของเงินคืนหรือมันครบสัญญาให้คุณนะครับก็เป็นรูปแบบเงินออมเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันมันมันน้อยลง นะครับเพราะตัวนั้นก็จะไปหาเรื่องของประกันในส่วนของชีวิตเราด้วยนะครับทำให้ ทุนชีวิตเราน้อยนั่นเองนะครับ ถ้าเสียชีวิตระหว่างสัญญาแล้วก็ถ้ามีชีวิตอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยครับมันจะมีบวกกันระหว่างช่วงระยะเวลากับสะสมทรัพย์แท้จริงนะครับสะสมทรัพย์แท้จริงคืออะไรสะสมทรัพย์แท้จริงก็คือว่าคุ้มครองเฉพาะการมีชีวิตอยู่ครบสัญญาเท่านั้นครับถ้าสมมติวันนี้บริษัทประกันมีขายในเรื่องของเอ่อดูครบสัญญานะครับเอ่อ ขายแบบสะสมทรัพย์แท้จริงนะครับยี่สิบทับยี่สิบอ่าแบบนี้คือถ้าสมมติเราเป็นไรไปช่วงก่อนยี่สิบปีจบต้องอยู่ให้ถึงยี่สิบปีแค่นั้นเองครับอยู่ถึงยี่สิบปีถึงจะได้หรืออาจจะมีเงินคืนแล้วแต่ step รูปแบบนั้นก็จะไม่คล้ายกับดอกเบี้ยของธนาคารถูกไหมครับก็คือว่าคุ้มไม่คุ้มครองในกรณีเสียชีวิตแต่จะคุ้มครองตัวเงินนะครับจะคุ้มครองให้คุณอยู่ถึงถูกไหม คุ้มครองเงินอยู่ถึงกับเงินที่คุณมีอยู่นะครับ ต่อมาฮะ ส่วนใหญ่แล้วแบบแผนแบบนี้นะครับเป็นระยะสั้นก็เหมาะที่จะไปวางแผนเรื่องของการศึกษาลูกนะครับบางแต่ว่าแต่ว่าการศึกษาลูกมันก็จะมีแผนที่ support ดูนะครับเป็นของซัมซุงที่ออกแผนมาแบบนี้นะครับก็คือเป็นเพื่อลูกสุดรักนะครับแล้วก็ Smart Child นะครับแล้วก็ Smart Kid อันนี้ตัวนี้มันมันแบบไปคล้ายกับวางแผนมาเพื่อการศึกษาลูกเลยนะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปดูหรือเลือกซื้อได้นะครับก็จะมีนะครับ คือถามว่าแบบออมทรัพย์เนี่ยนะครับหลายคนบอกเฮ้ยชอบอยากได้นะครับ อยากได้อยากได้นะครับเพราะว่าเฮ้ยมันมีเงินคืนแล้วก็ไม่ต้องฝากยาวแต่เนี้ยเราต้องคุยกับลูกค้านะคะหรือถ้าใครที่คิดจะวางแผนนะครับเรื่องของสะสมทรัพย์อยู่เนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือต้องรู้ว่าหนึ่งเบี้ยมันสูง สูงนะฮะเมื่อเทียบกับทุน นะครับเบี้ยมันสูงแล้วก็ถ้าเราซื้อในตอนอายุมากเบี้ยทุนชีวิตคือความคุ้มครองชีวิตจะน้อยมากๆด้วย นะฮะแต่คุณเอาใจไปเบี้ยไปสิบยี่สิบปีแล้วแล้วผลตอบแทนผลตอบรับมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่คุณคิดนะครับหลายๆคนเองเนี่ยก็อย่างที่เจอล่าสุดนะครับเป็นลูกค้าที่ที่เขาบอกว่าเขาไปเจอในธนาคารธนาคารเขียนมาให้นะครับ เป็นอะไรไม่รู้นะครับจ่ายเบี้ยยี่สิบปีไม่เขียนบอกด้วยนะครับว่าว่าครบสัญญาเมื่อไหร่ครบสัญญารับเท่านี้นะฮะซึ่งซึ่งพอครบสัญญากับเบี้ยมาหักลบกันแล้วเนี่ยกูกำไรหรือว่าผลตอบแทนนี่คือเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือถ้าเอา เบี้ย สองแสน ได้ประมาณสัก สามแสนหก อย่างเงี้ยครับ เออแต่ไม่ได้เขียนบอกนะว่าเท่าไหร่ซึ่งถ้าถามว่าสะสมทรัพย์เป็นไปได้ไหมที่จะได้ความที่ได้ผลตอบแทนเป็นร้อยเมื่อเทียบกับ เอ่อถ้าเอาที่ยี่สิบปีเป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะได้ผลตอบแทนขนาดนั้น ถูกไหมเออลงยี่สิบปีแล้วผลตอบแทนเป็นร้อยคือถ้าถ้าเป็นลักษณะของประกันชีวิตนะครับ ประกันชีวิตแท้ๆเนี่ยไม่ถึงนะครับไม่ถึงแล้วเพราะเพราะว่ายี่สิบปีจะไปลงทุนอะไรคุณได้ผลตอบแทนที่แบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆบางทีลูกค้าบอกใช่แต่เราเราก็ต้องดูเงื่อนไขเอาเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ถึงขนาดนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็ อยู่ที่ อยู่เกินนะสิบห้าสิบอะไรเงี้ยหรือไม่ถึงเท่าตัวอยู่แล้วครับสิ่งที่จะได้มานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนนี้มันจะเหลือแค่ยี่สิบ ยี่สิบห้าปีนะครับระยะเวลา ที่สามารถที่คุ้มครองจะอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ไม่เกินนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็เราพอเราเห็นปั๊บเอ้ยลูกค้านี่ไม่ไม่น่าที่บอกว่ายี่สิบยี่สิบเออเขาเขียนมาเป็นยี่สิบจริงนะยี่สิบหมายถึงว่าชำระยี่สิบปี นะครับครบสัญญาได้เท่านี้ลดสัญญาตอนไหนก็ไม่บอกไงแบบนั้นนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้ประมาณเท่าตัวหรือสองเท่าสำหรับ เป็นแบบสะสมทรัพย์นะครับ วิธีการดูสะสมทรัพย์ดูไม่ยากครับรูปแบบแผนเนี่ยค่าเป็นตัวเลขมากนะครับก็จะเป็นระยะเวลาคุ้มครองนะครับส่วนตัวเลขน้อยๆก็จะเป็นระยะเวลาการชำระเบี้ยนะครับตัวนี้สามารถอยู่หรือจากไปก็ได้นะครับเลือกเอานะอยู่ก็ถ้าอยากอยู่ก็อยู่ให้ถึงอ่าถ้าอยากตายก็ต้องตายภายในเลยครับในระยะเวลาสัญญานะฮะพอถ้าเลยระยะสัญญาไปแล้วมันจะต้องมันตัวอยู่มันจะจ่ายมาก่อนโอเคไหมครับ มาต่อมาอ้าวมาตลอดชีพเหรอนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้จะไม่ใช่ตลอดชีพแล้วนะครับอันนี้ขออนุญาตเป็นบำนาญแล้วกันเนาะ นะเป็นตัวบำนาญ นะครับโอเค ตืดไม่ใช่ตลอดชีพนะเป็นบำนาญนะครับอ่ะ บำนาญนี่ออกแบบไปเพื่อว่าเราต้องวางแผนทางการเงินนะครับว่าจะไม่เป็นภาระของลูกหลาน ภาระของลูกหลานถ้าเป็นเรื่องของกรณีจากไปนะครับก็เอออาจจะเป็นตลอดชีพนะครับซื้อไว้หรือว่าเป็นตัวชั่วระยะเวลาถ้ายังถ้าถ้ายังซื้อได้อยู่นะครับก็ได้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานศพในวันที่จากไปนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเออเราก็ยังยังไม่อยากเป็นภาระของลูกหลานในวันที่เราต้องอยู่ต่อ อยู่ต่อคือว่าเราไม่สามารถทำงานได้หาเงินเองไม่ได้แล้วนะครับก็คือหกสิบปีในวัยเกษียณนะครับของคนไทยนะ เราก็ต้องมีตัวบำนาญไว้นะครับซึ่งข้าราชการจะมีตัวนี้เป็นบำนาญถูกไหมนะครับก็เป็นเงินฝากฝากแล้วก็พอครบแล้วก็จ่ายเป็นบำนาญ ถูกไหมครับแต่วันนี้เราอาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มข้าราชการนะครับเราก็ต้องวางแผนเรื่องการบำนาญหรือการเกษียณของตัวเองนะครับซึ่งแบบบำนาญเนี่ยนะครับก็จะไม่ส่วนใหญ่ จะไม่คุ้มครองการเสียชีวิตนะครับแต่คุ้มครองในกรณีที่คุ้มครองเงินนะครับที่คุณที่คุณฝากไว้เรื่อยๆนะครับอาจจะมีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยบ้างนะครับแต่บางแผนนะครับก็อย่าง ซัมซุง เองก็จะมีนะครับหรือบริษัทอื่นเองก็จะมีนะครับแล้วก็พอถึงอายุในการรับ นะครับบำนาญนี่ก็จะให้มาเป็นหลักเท่าๆกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่บางอันก็มีนะฮะห้าปีแรกให้สิบ ห้าปีหลังให้ยี่สิบนะครับอ่า มีนะครับมีแบบนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็สามารถเดี๋ยววันที่พูดถึงตัวบำนาญนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยนะครับอาจจะไม่มีแบบจ่ายคงที่นะอาจจะไม่ได้จ่ายคงที่ครับจะจ่ายแบบยี่สิบ ปีแรก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าปีแรก สิบเปอร์เซ็นต์ พอห้าปีหลังยี่สิบ อาจจะเป็นสิบห้า ยี่สิบอย่างเงี้ยครับเออทุกๆห้าปีเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็มีนะครับ มันเราก็สามารถเลือกได้นะครับก็ มีทั้งคุ้มครองเสียชีวิตและไม่คุ้มครองเสียชีวิตนะครับบริษัทประกันก็จ่ายเงินจำนวนหนึ่งเท่ากันทุกงวดนะครับในตอนที่เป็นครับอาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันแล้วก็ได้นะครับตอนนี้โอเคไหมเพราะเรามีแผนในส่วนของบำนาญหลากหลายให้เลือกมากขึ้นนะครับ เหมาะกับคนที่จะวางแผนนะครับว่ามีเงินใช้มีเงินที่เอาไว้ใช้แบบแน่นอน หรือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะครับ แล้วแต่แบบอ่าต้องการไม่เป็นภาระของลูกหลานเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะแล้วก็ มีเงินใช้ในตัวเองนะครับ คือการคนแก่เนี่ยนะครับผู้เกษียณในการมีเงินใช้หรือการมีเงินที่ให้หลานหรือพาหลานไปนี่เป็นความสุขนะครับ เพราะว่าจะทำให้หลานรักพอหลานรักแล้วเขาจะรู้สึกดีนะครับ โอเค นี่คือแบบทั้งสี่นะครับ ใช้เวลาคุยนิดนึงแต่อยากให้เข้าใจพื้นฐานมันก่อนเนาะก่อนที่จะไปตัวอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าลึกในส่วนของตัว Product นะครับ ของตัว ชั่วระยะเวลานะฮะ